ครับ สวัสดีครับ จิมมี่ กฤติพัฒน์โชติธนิสกุลนะครับ ก็วันนี้ก็มาฟีนิกซ์ฮะ อยากจะมาเปลี่ยนลุคนิดนึงนะครับผม แล้วก็ผมก็ค่อนข้างที่จะยาวแล้วด้วยนะครับผมก็เห็นว่าเดี๋ยววันนี้ช่างจะให้ทำสีผมด้วยนะครับ ใช่ไหมครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไง
ครับ ครับผมก็ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทำสีด้วยนะฮะวันนี้ให้ช่างมุ่ยดูแลให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่สวยนะฮะ ก็หล่อสมใจแล้วครับ
Walk with me and maybe night to night, so soon become wild and free. I can feel the sun. Your every wish will be done. They tell me, show me the meaning of being alone.